ฮัลโหลกับคำของท่านวุฒแลนด์เก็บไปฝันก่อนเร็ว เก็บไปฝันก่อนเร็วฮัลโหลฮัลโหลอีชะนีเบ้าฮัลโหลมึงเก็บไปฝันก่อนเร็วฮัลโหลมึงเรียกพวกมึงมาอีกดิไอ้เหี้ยไม่โคตรกระจอกไอ้สัตว์เรียงหน้ากันมาก็ขี้แพ้เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ คอกกระจอกคอกขี้แพ้ก็คือคอกขี้แพ้นั่นแหละ
ไอ้สัตว์ใต้ตีน
ดับดับไอ้สัตว์ดับ
ขี้แพ้เหี้ยเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยแหละมึงอะปิดไม้หนีแล้วไงโอ้โหกระจอกปิดไม้หนีแล้วอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกที่หายปิดไม้หนีกูควายโคตรลาวเลยเหี้ยเกิดมาขี้แพ้พวกมึง
ปิดไม้หนีไอ้เหี้ยกระจอกว่ะ
CSN CSN ควายเหี้ย
เราไม่ได้
ปิดไม้หนีพ่อ CSN แม่ตีนมุดแรงเลย CSN พ่อไอ้เหี้ยเกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ย แก๊งโคตร
อ่านว่า Casino
ไอ้ ควาย ไอ้เหี้ยแล้วมึงเขียนหาพ่อไอ้ CS
มันอ่านไม่ออกเนี่ยมันอ่านไม่ออก
ไอ้ควายโง่เจอไอ้สัตว์ไอ้ควายลูกกะหรี่ไอ้สัตว์เหี้ยเขียนหาพ่อรวมพวกรวมหัวกันมาโดนกูด่าไอ้ควาย
เรียงหัวเรียงหน้า
จนนอนจนไอ้เหี้ยโคตรแม่งไอ้เหี้ยทำควยได้บ้างไอ้เหี้ยจนนอนจนไอ้ขี้แพ้หมดพ่อไงแต่ตัวเหี้ยตัวเหี้ยเหี้ยอะไรไอ้ควายโคตรกระจอกเลยไอ้สัตว์เกิดมากระจอกก็อย่างเงี้ยพวกมึงไอ้เหี้ยเปิดไม้มาเลยสัตว์ทำควยได้บ้างไอ้ใต้ตีนไอ้เหี้ยหน้าหีสัตว์ไอ้เหี้ยเจอไม้สะท้อนเออเลยไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเออเลยไหมไอ้สัตว์ไอ้ควายเออเลยบ้าง เออเลยว่าไอ้เหี้ยเออเออเออเหี้ยไม่เจอไม้สะท้อนด่าไม่ออกแล้วว่าไงไอ้เหี้ยกระจอกว่ะไม้แบบไม้ก็โคตรเบาเลยเจอไม้สะท้อนไปร้องไปดิสัตว์ไอ้พวกนั่งจน
ร้องร้อง
ไอ้ควายสมหน้าไอ้เหี้ย
ข้างโคตร
ร้องร้องพ่อไงโคตรพ่อโคตรแม่ไงสัตว์วายวายทำอะไรได้บ้างไอ้ลาวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งกากไอ้สัตว์แก๊งจะใต้ตีนกูไอ้เหี้ยวายทำอะไรได้บ้างอะด่าได้แค่นี้เลยว่ายังไงไอ้เหี้ยเกิดมาขี้แพ้ไอ้สัตว์เกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยแก๊งพวกมึงไงสัตว์เกิดมาแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบลุมกูยังเอากูไม่ลงเลยพวกเหี้ยสัตว์ลุมกูยังเอากูไม่ลงควายสัตว์ไอ้เหี้ยเก่งจริงฟอยจีมาไอ้หน้าหีสัตว์ เก่งจริงแบบฟอกูไอจีกูมาดิสัตว์เก่งจริงฟอยจีกูมาไอ้เหี้ยไอ้ลาวแก๊งใต้ตีนกูไอ้เหี้ยแก๊งมึงไอ้สัตว์ มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยมันชะนีชะนีเอ๋
เขียนไอจีกูมาดิสัตว์โคตรลาวไอ้สัตว์เหี้ยพวกเหี้ยชะนีชะนีบนหาพ่อไอ้สัตว์ควายลาวเหี้ยเก่งจริงอ่ะโคตรขี้แพ้เลยอ่ะแบบเกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยพวกมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใต้ตีนกู
ไอจีขยะใครจะไปตามไอ้สัตว์ใครจะไปตาม
ไม่กล้าดิไม่กล้าดิกลัวดิสัตว์กลัวดิเหี้ยไม่กล้าฟอยเหี้ยโคตรลาวไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้สัตว์เหี้ยใต้ตีนกูไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่เหี้ยเกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เหี้ยลาวไอ้เหี้ยกระจอกว่ะกระจอกชิบหายโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้ลาว
ไหวไหมเนี่ยห้องนี้เนี่ยกระจอกยกคอกกันเลยไหมเนี่ยหรือว่ามันยังไง
กระจอกเจอมากระจอกยกมือไปเลยไหมไอ้เหี้ยสมหน้าไอ้เหี้ยกระจอกขี้แพ้สู้ไหมก็ปิดไมค์หนีไอ้โคตรขี้แพ้เลยไอ้เหี้ยพวกลาวไอ้เหี้ยทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วเจอจีแล้วอ่ะกลัวกลัว
ไอ้เหี้ยกูหนัง
ควายควายโคตรลาวมึงฟอมาดิสัตว์มึงฟอมาดิสัตว์กลัวคุยอะไรสัตว์กากฟอมาดิสัตว์เหี้ยฟอมาดิกลัวคุยอะไรฟอมาดิสัตว์เหี้ยฟอมาดิเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่
ฮัลโหล
แม่ง
ได้กันแค่นี้มีกันแค่นี้หรอ
จน
มีกันแค่นี้ได้กันแค่นี้เหรอ
เหี้ยโคตรควาย
ไม่เห็นมีใครโชว์เลย
เหี้ย
เอาเร็วเอาเร็วโชว์โชว์กันหน่อยเร็ว
เหี้ยโคตรโง่เหี้ยโคตรพ่อ
ทำอะไรไม่ได้หรอหรือว่าอะไรอ่ะฮัลโหล
จน เกิด
อีชะนีก็เงียบ
แพ้เลยเหี้ยแก๊ง
ไม่เห็นดิ้นเลย
ใต้ตีนเหี้ยเหมือนหมาเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เหี้ยนั่งฟังสายกูเลยไหมไอ้สัตว์เหี้ยมาดิสัตว์หัวควยอะไรเหี้ยจำได้พ่อไงสัตว์ไอ้ลาวขี้แพ้
ไอ้เหี้ยด่าก็ด่าแต่คนเดิมๆไอ้เหี้ย
ดับไอ้สัตว์ควาย
เหี้ย
นั่งหีสั่นอยู่มึงก็บอกดิควาย
ขี้แพ้ พ่อไอ้สัตว์ไอ้ควายมึง
ไอ้เหี้ยด่าไม่ทันมึงก็บอกมาดิฮัลโหลท่านวุฒแลนด์ดิว่ามึงด่าไม่ทันอ่ะไอ้เหี้ยนั่งหน้าโง่ต่อหรือมึงหรือว่าไง
ไม่ก็ออกเลยสัตว์ไอ้ลาวไอ้ควายหน้าจนนอนจนไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งเข้ามาเหี้ยมาเจอเออหรือว่าไงเหี้ยเจอข้อควายหรือว่าไง
ไอ้เหี้ยนั่งร้านหีต่อไอ้เหี้ยหีดำๆต่อ หีดำๆไอ้เหี้ยหีเหม็นๆไอ้เหี้ยหน้าหีเหี้ยเจอข้อควายไหมไอ้สัตว์ไอ้ควายลูกกะหรี่
ไอ้เหี้ยจดจำคำของราชาวุฒแลนด์ได้ทุกคำมึงก็บอกดิสัตว์มึงเกิดมา
ไอ้ควายโลกโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้สัตว์
เหี้ยหาแม่มึงเหรอไอ้ควายเข้ามานั่งแท้ๆเลย
เว้ยอะไรไม่กล้าแบบเงียบหาแม่มึงไอ้สัตว์เงียบหาพ่อมึงไงเงียบหาแม่มึงไอ้สัตว์ไอ้ควายพวกลาว หาแม่มึงไอ้ปัญญาอ่อน
นั่งฟังตัวกระจอก อยู่
ไอ้ควายตัวกระจอกไอ้เหี้ยไอ้จนไอ้นอนจนไอ้ควายขอให้พ่อไง แบบฮัลโหลเงียบไม่หาพ่อฮัลโหลกูด่าหาพ่อควายไอ้ควายคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยพ่อไอ้เหี้ยกูกระทืบตัวเองก็ไม่ตั้งไอ้สัตว์หน่อยเว้ยตั้งรูปหน่อยเว้ยเหี้ยตั้งรูปตัวเองก็ไม่ตั้งไอ้ควายสมหน้าไอ้ควายมาดิสัตว์เหี้ยเก่งจริงก็ฟอมาดิเหี้ยฟอไอจีมาดิสัตว์ไอ้ลาวไอ้ตุ๊ดไอ้เหี้ยลูกตุ๊ดไอ้สัตว์ไอ้ควายลูกกะหรี่สัตว์เหี้ยเหี้ยพอไอ้เหี้ยมึงเงียบหาพ่อมึงเหรอว่ายังไงเงียบหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหมอไอ้เหี้ยลูกกะหรี่สัตว์ตั้งรูปตัวเองก็ไม่ตั้งไอ้ควาย
เป็นที่อะไรสัตว์เป็นที่อะไร อยากโดนเตะหน้าเว้ย
ขี้แพ้ปิดไม้ขี้แพ้ปิดไม้ทำไมอ่ะไอ้สัตว์โคตรกระจอกปิดไม้หาพ่อเหรอไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกชิบหาย
เงียบแล้วอ่ะ ขี้แพ้ยกคอกนั่นแหละเงียบหาพ่อมึงฮัลโหลกะหรี่
ปิดไม้ทำไมอ่ะเมื่อกี้โคตรขี้แพ้ไอ้ควายขี้แพ้ปิดไม้เหี้ยขี้แพ้ปิดไม้สัตว์
ชะนีฮัลโหลชะนีเงียบหาแม่มึงอ่ะมึงไม่เห่าหอนต่อว่าไอ้เหี้ยมึงไม่ลองเจ๊กเก๊กต่อฮัลโหล
ขี้แพ้ปิดไม้อ่ะ ขี้แพ้ทำไมอ่ะควายขี้แพ้ทำไมวะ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 
นั่งหีสั่นจนแบบปากมึงสั่นไปด้วยหรอหรือว่าไงตั้งแต่มาเจอท่านวุฒแลนด์ด่าเข้าไปไอ้ควาย
ขี้แพ้ปิดไม้ขี้แพ้ปิดไม้ขี้แพ้ปิดไม้ สมหน้าไอ้ควายเหี้ย วะวะวะขี้แพ้ปิดไม้สมหน้าไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายเลยพวกมึงอะ
มึงไหวไหมเนี่ยฮัลโหล
ช่วยมึงปิดไมค์พ่อ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่มึงไหวไหมเนี่ยไอ้ควาย
สู้ไม่ได้พ่อมึงไอ้ควายโง่
มึงไหวไหมเนี่ยไอ จีก็แปะอยู่หน้าโปรไอ้ควายมึงแคปส่งมาอีกดีเหี้ยภาพเที่ยวอ่ะฮัลโหล
ไอ้เหี้ยปิดไม้หนี สู้ไม่ได้ปิดไม้หนีควายสู้ไม่ได้ปิดไม้ควายลูกกะหรี่
ภาพเที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ลงให้
ให้กู
ทำอะไรได้บ้าง
หมดวะ
ขนลุก
ครับไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนลูกกะหรี่ควายลูกกะหรี่
เออไอ้ควายด่ากระจอกไอ้สัตว์สรุปว่าด่าสู้ไม่ได้ต้องเล่นหน้าเล่นหน้ามึงก็เล่นดิเหี้ยภาพตั้งเยอะ
ปิดไม้ ด่ากระจอกชิบหายไม้ครับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตั้งแยะมึง
ไอ้ควายไอ้ควายสมหน้า
ไอ้เหี้ยแต่แบบ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กูด่ากู
หน้า
ควาย
ด่าไอ้เหี้ยกูแบบสอง
ควาย
สะใจว่ะสติแตกอ่ะฮัลโหลเจอคำของท่านวุฒิแลนเข้าไปทีเดียวไอ้สัตว์ฮัลโหล
คนลุกด่ากูไอ้สัตว์ ทำเหี้ยกู ไอ้สัตว์
แตกไอ้สัตว์ไอ้ควายลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จนนอนจน
จดจำไปได้ดีไปเลยไหมมึงหรือว่าไงเหี้ยสติแตกมึงก็บอกดีหน้าโง่ไอ้เหี้ยเป็นอะไรไปไอ้สัตว์ไหนอะมึงก็เล่นต่อดีเหี้ยไหนอะสมหน้าต่อเร็วฮัลโหลภาพเที่ยวเยอะแยะเลยไอ้ควาย
จดจำไปได้เลยเหี้ยเงียบหาพ่อไอ้สัตว์เหี้ยหมอเงียบหาพ่อไอ้สัตว์ เหี้ยจะ เหี้ย ลูกกะหรี่ควายลูกกะหรี่สมหน้าเหี้ยสมหน้าใต้ตีนกูเหี้ยควาย
ไหนอะภาพ เที่ยวเยอะแยะเลยเนี่ยกูรู้สึกว่ากูมีเยอะกว่านั้นนั่นแหละภาพเที่ยวไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเป็นไม่ปัญญาภาพเที่ยววายหน้าจนไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยจริงไอ้เด็กเหี้ย
นั่งหน้าโง่ไอ้เหี้ยกูก็คิดว่ามาเจอกับเด็กดีปมด้อยไอ้สัตว์
หน้าโง่อะไรสัตว์เหี้ย
เออนั่นน่ะสิเป็นอะไรไปไอ้ควายภาพเที่ยวก็เยอะกว่านี้นี่นาเท่าที่จำได้อะเก็บไปฝันไปเลยไหม
ว่าพวกเด็กมีปมไอ้เหี้ยขี้แพ้ใต้ตีนกูไอ้สัตว์เหี้ยโคตรควายไอ้สัตว์เหี้ย ภาพเที่ยวไม่มีเหี้ยตั้งรูปอวตารเหี้ยหน้าจนไอ้เหี้ยมากไอ้สัตว์ทรง
เออไอ้เหี้ยเหมือนไอ้สัตว์เนี่ยภาพเที่ยวฮัลโหลเก็บไปฝันดิฮัลโหล
ไอ้เหี้ยโคตรควายหน้าจริงก็ไม่มีเหี้ยมึงเอารูปใครมาตั้งโคตรพ่อโคตรแม่งไอ้สัตว์เหี้ย
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยเป็นแสนแสนรูปอ่ะมึงดูดิฮัลโหล งานมึงอ่ะฮัลโหลกล้ามึงเก็บไปฝันไปเลยไหมเนี่ยหรือว่าไง
ไอ้ควายเหี้ยหน้าคนไอ้เหี้ยมากอ่ะหน้าคนแบบตัวอ้วนเหม็นเปรี้ยวไอ้สัตว์ตัวอ้วนเหม็นเปรี้ยวจริงไอ้หน้าคน
เออไม่อย่างไอ้สัตว์ดูดิสารรูปมึงดิเหี้ยแม่งสมึง follow ก็เยอะนะเนี่ยควาย
แบบเป็นลูกกะหรี่เกิด มีแม่เป็นสกอยไอ้ควาย
กระจอกไอ้สัตว์
ควายเหี้ยไม่มีปัญญา follow แบบพวกกูดิสัตว์เหี้ย
เนี่ยภาพ เยอะ เนี่ยทำไมไม่เล่นอ่ะฮัลโหล
ไอ้พวกโนเนมก็อย่างเงี้ยแหละพวกเกิดมาโนเนมก็อย่างเงี้ยแหละพวกมึงไอ้สัตว์
ทำไมไม่เล่นต่ออ่ะฮัลโหลทำไมไม่ลงภาพที่แบบเที่ยวหรูหรามึงไม่กล้าหรอ
ไอ้เหี้ยหมาเล่นต่อดิเล่นต่อดิควาย
ไอ้เหี้ยเล่นรูปแต่เล่นแต่รูปเชยๆอะนะไอ้ควายภาพที่มันดูหรูหราหรูหราดูแบบ
ไอ้ควายหน้าจริงเงียบมากไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้ควาย หน้าโคตรโง่เลยเหี้ยโคตรควายไอ้
ใครอยากเสี่ยวเลยไอ้สัตว์
ทำไมมึงไม่เล่น
สัตว์เหี้ย
เหี้ย
อ่ะชะนีบอกว่าไงมึงกลัวน้อยหน้า
เกิดมาขี้แพ้ไอ้สัตว์เหี้ยเสี่ยวพ่อ
กลัวแบบน้อยหน้าของใจไอ้หน้าโง่
เสี่ยวพ่อแม่พ่อตายไอ้อีสาน
กลัวน้อยหน้ามึงก็บอกดิ
หน้ามึงแบบเด็กอีสานไอ้เหี้ยเด็กมันอีสานมึงไอ้
เล่นภาพอะไรแบบนี้ทำไมไม่เล่นวะฮัลโหล
เด็กอีสานไอ้ควายเด็กแว้นอีสานมึงไอ้ควายไอ้สัตว์เหี้ย
ฮัลโหลเนี่ยทำไมภาพแบบนี้ไม่เล่นวะเป็นพ่อมึงควาย save ดิฮัลโหล
พวกควายเด็กแว้นอีสานทำอะไรได้บ้างไอ้สัตว์
save ก่อนเร็วฮัลโหลมึง save ก่อนเร็วฮัลโหลขี้แพ้ฮัลโหลมึงต้องเก็บไปฝันนะเว้ยคืนนี้ไอ้ควาย
ทำแบบติดไม้หนีกูบ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้ควายเซฟรูปแบบขี้แพ้จากไอ้สัตว์เหี้ยเก็บไปฝันเห็นหน้าพวกกูไปฝันเลยไหมไอ้ควาย
เนี่ยมึงต้องเก็บไปฝันนะเนี่ยกับภาพพวกนี้มึงรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
ไอ้ควายรูปพวกกูไปฝันเลยไปสัตว์ไอ้เหี้ยใต้ตีนจัดไอ้ควายโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้
ฮัลโหลพ่อ ฮัลโหลพ่อมึงต้องเก็บไปฝันนะมึงรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย ไอ้สัตว์ทำทรงปัญญาอ่อนเหี้ยภาพดีๆไม่ลงวะ
เหี้ยควายเข้าฝันเลยกูเลยบ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยด่าโคตรกากไอ้เหี้ยเงียบใหม่ด่าพ่อมึงอะ
ไอ้ควายแล้วก็อิจฉาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอิจฉาโคตรพ่อแม่มึง
ไอ้เหี้ยเสลออิจฉากูดิพวกมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใต้ตีนกูไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งภาพดีๆเยอะแยะไม่เล่นไอ้สัตว์
อะไร
ไอ้ควาย
ทำควยอะไรได้บ้างไอ้สัตว์ใต้ตีนเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยพวกมึงไอ้สัตว์
มีนี่ขนาดว่ามึงรวมคอกเรียงหน้ากันมาเนี่ยอีตัวหนึ่งแม่งก็พิมพ์อีตัวหนึ่งแม่งก็พยายามด่าไอ้สัตว์ตัวพิมพ์ก็กระจอกไอ้สัตว์ไม่กล้าเปิดปากไอ้ควาย
ขนาดพวกมึงรวมคอกเรียงหน้าพวกกูไม่ได้ไอ้ควาย ใต้ตีนกูควายเหี้ย ใต้ตีนกูไอ้สัตว์ตัวพิมพ์ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยทำอะไร
อายน้ำเสียงตัวเอง เสียงก็อ้วนไอ้ควาย
ลุมกูยังเอากูไม่ลงเลยไอ้ควายลุมกูยังเอากูไม่ลงไอ้เหี้ย
เสียงก็อ้วนจังเลยอ่ะฮัลโหลอีชะนีฮัลโหลชะนีอ้วนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เกิดมาจากคำด่า เขาบอก ชะนีกะหรี่สัตว์
อ้วนยกคอกไปเลยไหมเนี่ยหรือว่าไงสัตว์อีหน้าไหนที่แบบไม่ยอมเปิดไมค์มาเนี่ยไอ้เหี้ยตัวจริงนั่งอ้วนนะดิมึงก็บอกดิควาย
ควายสมหน้าไอ้เหี้ยไม่ตี กูเหรอว่าไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้ควายแบบหน้าเหี้ยเงียบเหมือนหมา
ไอ้สัตว์เงียบๆเดี๋ยวก็คือนั่งอ้วนสรุปว่าก็ไม่กล้า
พวกควายเด็ก ของหมาไอ้เหี้ย ไอ้ควายสมหน้าเกิดมาขี้แพ้คืนนี้เนี่ยฝันถึงกูเลยพวกควายลูกกะหรี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายเกิดมาขี้แพ้ไอ้สัตว์เกิดมาขี้แพ้ทำอะไรกูได้บ้างไอ้สัตว์ด่าได้แค่นี้พ่อ
ไม่ถ้ามึงทำได้แค่นี้อย่า
ไอ้ควายลูกกะหรี่ไอ้วาย
เลยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไม่รู้สึก
มึงทำได้แค่นี้มึงด่าได้แค่คำสองคำมึง
แม่งชิวจัดเลยสัตว์
ทำได้แค่นี้ไอคิวก็น้อย
จอกไอ้เหี้ย
ด่าไม่กูดิไอ้ควาย ด่าได้แค่นี้แปลว่ามึงหรือเปล่า ด่าได้แค่นี้แปลว่ามึงหรือเปล่าพวกควายด่าได้แค่นี้แปลว่ามึงเหรอไอ้
ที่มึงด่าไม่รู้สึกเหี้ยอะไรมึงยังมองเป็นตัวตลกอยู่
ควาย ควาย ไม่รู้
ตัวตลกอยู่เข้าใจ
สึกเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไปเหี้ยมึงแพ้หมา ถ้ามึงไม่รู้สึกมึงก็อย่าดิ้นมึงก็เงียบหมาไปนั่นแหละควายขี้แพ้ไอ้หน้าเกิดมาไอ้ควายผมหน้าควาย
ไม่มีใครดิ้นหรอกนอกจากมึงไอ้เหี้ยกระจอก ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหี้ย
วาย
อย่ามาแสดงพลังไอ้เหี้ยตัวเองกระจอก
ควายใต้ตีนกูเหี้ยนั่นแหละขี้แพ้ไอ้สัตว์เหี้ยไม้ก็ดับไอ้ควายไอ้หน้าเหี้ยไอ้สัตว์หน้ากินคงเหี้ยไม่กล้าตั้งรูปตัวเองไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ยไอ้ควายมีพวกกากาไอ้เหี้ยทำอะไรได้บ้างไอ้ลุมกูนะกูไม่ลงไอ้ควายใต้ตีนแก๊งขี้แพ้ไอ้สัตว์ไอ้ควายทำควยแล้วมึงไอ้เหี้ยเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยมึง เกิดมาแบบกระจอกไอ้เหี้ยควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนสมองหมาปัญญาวายปัญญาควายทั้งข้อเอากูไม่ลงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เหี้ยนี่มีวิชามาแล้วไอ้เหี้ย
ใต้ตี กู
วิชา
ได้ไอ้เหี้ยควายพ่อกูได้ไปใส่ลูกกะหรี่พ่อคนแม่ไอ้เหี้ยลาวไอ้ควายพ่อคนแม่ใต้ตีนกูไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยจนนอนจนไอ้ควาย ตีนกูไอ้สัตว์เหี้ยนางจนมาจนควายเหี้ย
จอกกระจอกเหี้ยไม่ต้องไป
ลุงกูกูไม่ลงพวกหน้าหีไอ้ควายเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยแหละเหี้ยลูกกะหรี่ไอ้สัตว์ไอ้ควายลูกกะหรี่บ่นเหี้ยอะไรสัตว์โคตรพ่อโคตรแม่งเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่งเหรอไอ้สัตว์เหี้ย
เหี้ยกระจอก ปัญญาอ่อน
เกิดมาโดนเสียงสะท้อนแบบขี้แพ้เลยไหมไอ้สัตว์เจอคำด่ากูแต่ละคำแบบดิ้นเลยป่ะไอ้สัตว์ไอ้โคตรควายดิ้นเลยอะเดควายดิ้นเลยอะเด ดิ้นเลยอะเดน้องดิ้นเลยอะเดน้องไอ้วายสมเพศว่ะพวกมึงอะกระจอกชิบหายไอ้เหี้ยเกิดมาเป็นควายขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยแหละพวกมึงอะแก๊งกากๆแบบแก๊งแบบเลียส้นตีนกูเลยป่ะกราบตีนกูเลยไหมพวกหหี กราบตีนกูเลยป่ะไอ้เหี้ย CAN พ่อไงสัตว์โคตรควายใต้ตีนกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ใต้ตีนวุดแลนไอ้สัตว์
ลุมกูเอากูไม่ลงอ่ะอายหมาเลยไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ลุมกูเอากูไม่ลงไอ้เหี้ยมึงแบบอายเลยไหมไอ้สัตว์แก๊งพวกมึงไงสัตว์อายหน้าเลยป่ะไอ้สัตว์ไอ้พวกควายขายหน้าเลยไหมไอ้เหี้ยขายแบบขายหีเหมือนแม่งเลยไอ้ควายไอ้เหี้ยกะหรี่พวกลูกกะหรี่ขายหีแบบเงียบไม่หมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกกระจอกอ่ะ ดูพ่อมึงไงสัตว์ มึงไหวป่ะไอ้สัตว์มึงไหวป่ะสงสัยจะข้ามต่อไอ้เหี้ยหน้าอย่างหีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงไปตายแบบมึงไปผูกคอตายเลยถ้ามึงจะด่าได้แค่นี้ไอ้สัตว์เหี้ยไม่สะทกสะท้านอะไรกูเลยควายทำอะไรได้บ้างไอ้พวกโง่เงียบหาพ่อมึงไอ้สัตว์เงียบหาแม่มึงไอ้ควายยังบ่นมึงไหวมึงไหวป่ะไอ้สัตว์พวกมึงไหวป่ะไอ้วายว้าวว้าวไหวป่ะเงียบแล้วเอาไม้ดับแล้วอ่ะไม้ดับอีกแล้วกะหรี่ไม้ดับแล้วเหรอว่าไงเข้ามาเสลอแต่ก็ทำอะไรกูไม่ได้ไอ้เหี้ยแพ้กูเหมือนหมาไอ้เหี้ยไหวพวกมึงไอ้เหี้ย
เข้ามาเสนอแต่ไม่ได้ตัวมึงเนี่ยพ่อ
ไอ้เหี้ยควายโคตรพ่อโคตรแม่งไงสัตว์ลูกกะหรี่เข้ามาเสือกแต่แบบทำอะไรกูไม่ได้ลูกกะหรี่แบบรักเพื่อนปกป้องเพื่อนแบบ เพื่อนมึงก็มาโดนด่าไอ้ควายสมหน้าเพื่อนแบบรักเพื่อนเกินไปไงก็อย่างเงี้ยมึง
เฮ้ยใครก็ได้ลงคนหนึ่งนี้ไม่พูด
เพื่อนเกินไปแบบก็มาขี้แพ้ไอ้สัตว์ไอ้โคตรพ่อโคตรแม่งไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่งเหรอไอ้สัตว์ไอ้ควายลาวที่หายปิดไม้หนีหาพ่อไงสัตว์ไอ้ควายกระจอก
ลงคน
เป็นน้องพ่อมาเลยนะเป็นเหี้ยอะไรเลยใส่หน้าเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ควายเหี้ย
ไอ้เหี้ย เกิดพ่อโคตรแม่ง ไอ้สัตว์ โอ้นางจนนางจนตีนกูไอ้เหี้ย
ก็ปัญญาอ่อนหน้าอยู่เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนหน้าเหี้ยบ่นเหี้ยอะไร
บ่นเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหมือนหมาไอ้เหี้ย โคตรแกง
บ่นพ่อมาบ่นพ่อมาปัญญาอ่อนหน้าอยู่บ่นพ่อมา
โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรแม่ควายลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
บ่นพ่อมาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินมาพูดอะไรเลยกูไม่ได้ยินเลยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรแต่หน้าเหี้ย
ลูกกะหรี่กระจอก ลูกกะหรี่ หนีควายลูกกะหรี่บ่นเหี้ย
เป็นอะไร ไอ้เหี้ยมาจมมาใส่กูไม่ได้ยินหรอกไอ้ควายเอ้ยกูไม่ได้ยินเลยไอ้เหี้ย
เกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยพวกมึง ควาย
แค่เหี้ยอะไรหรอกกูไม่ได้ยินหรอก
มึงไม่หามาบ่น
แค่เหี้ยอะไรนั่ง
บ่นมา
นั่งหน้าหาพ่อหมอตัวที่
พ่อแม่
ไอ้เหี้ยมันก็หน้าหาพ่อหมอ
ไอ้สัตว์ไอ้พวก
กูเห็นคำเดิมๆไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่เป็นปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเว้ย
โคตรพ่อโคตรแม่งไอ้สัตว์ไอ้ลาวนางจนนอนจน
มาส่งตัวมาส่งตัวหมอมาส่งตัวหมอส่งตัวมามาส่งตัวมา
บ่นไอ้เหี้ย พ่อไอ้นางจน
มาส่งตัวหมออยู่
ลูกกะหรี่
มาส่งตัวมาเนี่ย
ขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยพวกมึงไงสัตว์ไอ้ควาย
ที่แท้แล้วมึงเนี่ยมึงคำเดิมๆเลยมึงอัดคลิปอะไรเหี้ยคำเดิมๆหมอ
ชิบหายไอ้สัตว์เหี้ย
ปัญญาอ่อนเหี้ยมึงอัดคลิปอ่ะอัดคลิปอ่ะคำเดิมๆไม่ได้ไอ้เหี้ย
ลุมกูยังเอาไม่ลงไอ้เหี้ยแก๊งกะหรี่ขี้ข้าไปสัตว์ไอ้เหี้ย
เขาจำลงไอ้เหี้ยเลยยังใหญ่เลยเหี้ยเขาจำลงใส่เอ้ยตัวยังใหญ่เลยเหี้ยเขาจำลงมึงบ้าเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย หมามันด่า
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเขาจำลงไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไม่ไหวไอ้ควาย
ควายลูกกะหรี่ไม่ไหวพ่อไอ้สัตว์เมื่อกี้ไม่ไหว
เออควายลูกกะหรี่ได้อยู่ไม่ไหวตัวเดิมไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เหี้ยลูกกะหรี่ ลูกกะหรี่ขี้แพ้ควายใต้ตีนกูไอ้สัตว์ลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
คำเดิมๆไอ้เหี้ยเอ้ยน่าเบื่อรำคาญไอ้เหี้ยคำเดิมๆไอ้สัตว์
ไหวว่าพวกมึงไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไหวป่ะไอ้เด็ก
โอ้เขาจะไหวมึงไรตัวเหี้ยมึงจะไหวตัวควายเหี้ย
ไหว พ่อแม่งไอ้เหี้ยขี้แพ้
ไอ้ปัญญาอ่อนเว้ยจะไหวมึงเดียวควาย
โอ้ กูได้บ้าไอ้ ปัญญาอ่อนพ่อไง
มานั่งไม่จม
อะไร
ควายเสียงดังเหมือนหมา
พ่อหมายตัว
ไม่จมมาเยี่ยมานั่งไม่จมไอ้ควาย
โคตรกระจอกไอ้โคตรพ่อโคตรแม่งไอ้ควาย
มานั่งไม่จมทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
จน
เอาดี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 มาตรงไม่ได้ดีก่อนดีก่อนมาตรงไม่ได้ดีดีดีก่อน
ไม่ พ่อแม่
ดีดีก่อนไม่ใช่มาตรงไม่ว่าดี
ควายเฮ้ยนั่งเนี่ยลูก
เออนั่งอย่างเต็มเลย
ไม่ลงไอ้ควายลูกกะหรี่ไม่ลงไอ้ควายแม่งจนจนไอ้สัตว์ลูกกะหรี่มากไอ้ควาย
เดี๋ยว
มึง
เอากูไม่ลงไม่ลงอะไรกับมึงบ้างเนี่ยเรื่องมาเต็มไปเฮีย
ไม่ลง พ่อไอ้พ่อไอ้เหี้ยเป็นไม้หาแม่
เป็นอะไร
ไอ้ดอกว่ะ ไอ้เหี้ยเป็นไม้
อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไอ้เหี้ย
จริงก็ จริงก็เปิดไม้
ปัญญาอ่อน
หมดเหี้ยกลัวอะไร
อ่ะมึงกลัวอะไรเนี่ยมึงกลัวอะไรมึงกลัวเร็วๆหน่อยมึงกลัวเร็วๆหน่อยเป็นอะไรเป็นอะไรไม่ต้องมาเต็มกูก็เต็มเลยเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรอะไรปัญญาอ่อน
ไม่กล้าเปิดไมค์เด็เหี้ยเกิดมาขี้แพ้ก็อย่างเงี้ยแหละพวกมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปัญญาที่แพ้มันพอไหมไอ้เหี้ย
เกิดมาขี้แพ้ไอ้ควาย
ก็มันไม่สู้ไงควายว่าคนอื่นมันโง่
ลูกกะหรี่
มันโง่มันเนี่ยไอ้เหี้ยมาคนอื่นไอ้เหี้ยมันเรียกร้องหาคนไปเลย
ไอ้ เหี้ยโง่ ควาย
มันเรียกร้องไอ้เหี้ยอะไรมาคนอื่นควายไอ้เหี้ยมันเรียกร้องคนอื่นหรือเหี้ยอะไรมากเนี่ยไอ้เหี้ยคนอื่นควาย
จนจนควายเกิดมาขี้แพ้หลุม
ปัญญาอ่อนนะหู
พวกมึง
มันเรียกร้องเหี้ยอะไรมันเรียกร้องหาพ่อไอ้ตัวเหี้ยหน้าหู
เกิดมาขี้แพ้อย่างเงี้ยพวกมึงไอ้หน้า เรียกร้องพ่อเรียกร้องแม่ไอ้ควาย
ควาย ร้องไอ้เหี้ยมันเรียกร้องเฉยเลยเหี้ยนั่งลืมกูนั่งลืมกูเหี้ยบ้ามันไอ้เหี้ย
เรียกร้อง
อยู่ดีๆมันนั่งลืมกูมันนั่งลืมกูบ้าไม่ยี่ห้องคนอื่นควาย
กลัวเด็กกลัวเด็กควายกลัวเด็กควาย
ปัญญาอ่อน กลัวอะไรมึงบ้าเนี่ยบ้าไม่ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยห้องคนอื่นควาย โง่ไปเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
เปิดไมค์ลูกกะหรี่
ไอ้ตัวเหี้ยไอ้ควายมันนั่งเรียกร้องยุติธรรมเหี้ย
วาย
เรียกร้องหาความยุติธรรมเพื่ออะไรเนี่ยมึงบ้าเนี่ย
ไม่กล้าเปิดไมค์ให้ลูกกะหรี่สัตว์เหี้ยเหี้ยมึงมาดิ้นหาพ่อมึงไงสัตว์พ่อแม่ลูกเหี้ยแม่ตัวเอง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย ไอ้ดูดูดูเออปัญญาอ่อนเว้ย ดู
แม่พ่อ
ปัญญาอ่อนไอ้นี่
พ่อแม่ควายลูกกะหรี่
ดูไอ้พูดแต่คำเดิมๆควายหน้าเบื่อไอ้ควาย
คุยไอ้ควายลูกกะหรี่ลูกกะหรี่เหี้ย
โอ้โหลูกหลีลูกหลีควายลูกหลีลูกหลีเฮ้ยคำนี้
ลูกกะหรี่กินอะไรหรือเปล่าครับ
ลูกหลีลูกหลี
เดี๋ยวไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้ยังตกเท้าด้วยหนีลูกหลีไม่ควายปัญญาอ่อนเลย
สัตว์ไอ้เหี้ยเข้า แม่มึงแม่มึง
พ่อไอ้ตัวเหี้ยหน้าหี
แม่มึงไอ้เหี้ยขี้แพ้เหี้ยผี
จะพูดเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
แม่
ไอ้ควายเหี้ยนั่งไม่ตรงเหี้ยปัญญาอ่อน
จน ไอ้เหี้ย
ไอ้ใครขี้แพ้นะขี้แพ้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 เนี่ย
เหี้ย
คำเดิมๆไอ้ควายเอ้ย
เสียงก็โคตรไอ้เหี้ย
ไอ้พ่อคนปัญญาอ่อน
ออกชิบทำอะไรได้บ้างครับ
ไปแดกมันพ่อหมดไปแดกมันพ่อหมดตัวเหี้ยหน้าหู
ควายโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เหี้ยไอ้ลาว
ใต้ตีนพ่อหมดปัญญาอ่อนเลยมึงบ้าเนี่ยไอ้เหี้ยหาไอ้ควายปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
โคตรกระจอกไอ้เหี้ย ควายเสียงมากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่งเอ๋ยไม่เอ๋ยห้องคนอื่นควายเรียกร้องเหี้ยอะไร
ลูกกู ไม่ลงเหี้ยมึงเอาไม่ได้เหี้ย
ไอ้เขาจะมึงลงไอ้ตัวอ้วนเลย
กู ไอ้สัตว์มึง
ไอ้จะมึงลงไอ้เหี้ยตัวอ้วนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลูกกะหรี่ควายใต้ตีน
ไอ้ตัวอ้วนไอ้เหี้ยเขาจะมึงลงดิวะ เอาเหี้ยเหนื่อยเหนื่อยนั่งแดกน้ำนั่งแดกน้ำไอ้นั่งมาดับพ่อเมียดับพ่อมาพูดเดี๋ยวไฟนั่งแดกน้ำเดี๋ยวไฟจิบน้ำเนี่ยจิบน้ำกูขอร้องกูขอร้องอย่าจิบน้ำไอ้เหี้ยจิบน้ำหาพ่อเหนื่อยตัวเหี้ยได้อยู่
ตีนกูควาย
จิบน้ำเหี้ยอะไร
น้อง
เหี้ยจะจิบน้ำเหี้ยอะไรบ้าเนี่ยไอ้เหี้ยโดนต่อโดนต่อไม่ไหวเหี้ยเก็บทองไม่ไหวเหี้ยโดนต่อเก็บทองไม่ไหวเลยทีเดียว
เกิดมาขี้แพ้ก็อย่างนี้แหละเกิดมาก็จน
เกิดมาขี้แพ้เยอะไม่ทำไมต้องคำเดิมๆขี้แพ้ขี้แพ้เนี่ยเดี๋ยวกูบอกกูมานะเดี๋ยวบอกกูมานะขี้แพ้ขี้แพ้เนี่ยขี้แพ้เนี่ยเขาบอกกูให้นะ
แพ้
เขาบอกกูให้เนี่ยไอ้ขี้แพ้เนี่ย
ว่ามึงก็
เขาไม่ขี้แพ้เนี่ยกดหูให้ได้เยอะ
พวกมึง
เขาจะอ้าวกูกรอกหูนะเนี่ย
เลยว่า
มันต้องให้กูกรอกหูให้นะเนี่ยไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้เนี่ยไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้
บอกหูหรือว่ายังไง
ไอ้ขี้แพ้ขี้แพ้
ควาย
ทำแบบกรอกหูเยอะกรอกหูเยอะกรอกหูเยอะ
เหี้ย จนนอนจน
กรอกกูเยอะกรอกกูเยอะกรอกกูเยอะกรอกกูกรอกกูเยอะ
ไอ้เหี้ย ดิ้น ไอ้เหี้ยกระจอกเสียงก็เหมือนน้องหมาไอ้เหี้ยโคตรลาวเลยเหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยเสียงก็เหมือนพม่ามึงไอ้เหี้ยพม่ามึง
กรอกกูเยอะเอากรอกกูเยอะไอ้เหี้ย จะก็กูหาพ่อมึงไอ้เหี้ย จะก็กูหาพ่อมึงไอ้สัตว์ไอ้เจ้
เสียงก็เหมือนพม่าควายเสียงเ
พม่าพ่อมือพูดไทยไอ้ควาย มึงเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรเนี่ยมาพ่อมึงพูดไทย
ตัว
กลัวเอ๋ไม่กลัวเอ๋ไม่กลัวเอ๋ไม่เหี้ยเพื่อนเพื่อนบ้างแบกแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนนั่งเพื่อนนั่งแบกแล้วไอ้เพื่อนนั่งแบกแล้วไอ้เหี้ย
จนในควายนั่ง
ไอ้เหี้ยนอนนอนโจรไอ้เหี้ย
ที่แพ้
นอนจนกูยืนจนในไฟเอ้ยกูยืนจนในไฟเอ้ยกูยืนจนไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ยกูยืนจนไอ้เหี้ย
จน
ไม่จนนอนจนพ่อ
ควาย
กูยืนจนไอ้เหี้ย
หนีมันหมา
ยืนกูก็จนไอ้เหี้ย
เล่นหน้าดิเล่นหน้าดิ
ไม่ไม่เป็นลำโพงเลย
กระจอกว่ะ
ไม่เป็นลำโพงแล้วบอกคนอื่นปิดไมค์หนีมันบ้ามั้ง
เหี้ยนั่งจนเลยเหี้ยมึงอ่ะโดนกูด่าไอ้สัตว์เหี้ยนั่งจนนอนจน
มันบ้ายังมันบ้ายังมันเดินเดินนี่คนเดินเดินจนนอนจนพ่อมายืนกูก็จนนี่เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
มึงก็จนไปดิมึงจนยิ่ง ไอ้สัตว์เหี้ย
ยืนก็จนนี่เหี้ย
ขี้แพ้จน
จนนอนจน
ลูกกะหรี่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยืนก็จนกูบอกเลยเหี้ย
กูไม่ลง
นั่งจนนอนจนนี่อะไรเหี้ยยืนก็จน
กู ไอ้เหี้ย
มึงบ้า
ควาย
มึงบ้าด้วยทำไมยืนมันจะเลี้ยวขึ้นหน่อยแบบทำไมยืนมันจะเลี้ยวขึ้นหน่อย
ไม่ จนนอนจน ทุกวันนี้กูทำงานกูยังจนเลย
เป็นไงไหวป่ะไอ้เหี้ยวายจนจน
ไอ้เหี้ย ไม่กูถามเลยกูถามเลยไอ้เหี้ยยืนมันจะเลี้ยวขึ้นหน่อยวะกูอยากรู้เลยอันนี้กูอยากรู้เลย
จน หน้าเหี้ยโดนกูด่าไอ้เหี้ยโดนกูด่า
เดี๋ยวกูด่าไอ้เหี้ยนี่ดูดูดูเขาแบบเท่ไอ้เหี้ยดูเขาแบบเท่เลยเป็นแบบเท่อะ
ทำควายควายเหี้ย
ใต้ตีนมันพ่อมาแล้วจะเป็นห้องที่เหว่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แม่ง
ทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย
นั่งจนนอนจน
มันเป็นอะไรใต้ตีนนี่อะไร มันเป็นเขมรเหรอฮะมันเป็นเขมรไหมเนี่ย
แพ้เด็กเลยบ้าสัตว์
เขมรใช่ไหมกูรู้ว่าเยี่ยมเป็นช่างเชื่อมเนี่ยมันอยู่บนใต้ตีนเขาว่าใต้ตีนเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยเกิด
ไม่ไม่ ไม่เว้ย
จนนอนจนไอ้เหี้ย
ไม่หัวเราะ
ที่มันบอกว่าใต้ตีนคืออะไรใช่ไหม พี่ยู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 ที่มันบอกว่าใต้ตีนคืออะไรไหมมันเป็นช่างเชื่อมเนี่ยอยู่บนหลังคาเนี่ย
ไหวได้ควาย
เขมร มันอยู่บนหลังคาช่างเชื่อมเด็กอะ
ควายไอ้เหี้ยภาษาก็แบบเขมรกูก็รู้แล้วไอ้หัวเราะควายโคตรโคตรขี้แพ้เลยควาย มึงมโนคุย
ขี้แพ้เยอะเลยขี้แพ้เยอะขี้แพ้เยอะ
ไม่รู้เรื่อง
ขี้แพ้เยอะบอกกูนะบอกกูนะ
พม่า
เหี้ย
จนนอนจน
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แล้วจนนอนจนนี่เหี้ย ยืนก็เจอไปโง่เนี่ย
จำไว้ดิจำไว้ดิจำไว้ก็ยิ่งดี
นั่นจนนอนจนบ้ายืนก็เจอไปยืนไม่ได้เลี้ยวขึ้น
มึงอะยิ่ง
ไม่มึงมายืนไม่ได้เลี้ยวขึ้นนะ
เหี้ยเราจับหน่อยจะได้เออ
เหี้ย
ลืม
วายตัวไอ้เหี้ยออกลูกวายเลยกูโดดลูกวายเลยเดี๋ยวลูกวายเลยเหี้ย
หน้ากูด่าควาย
ไอ้ก็โดนไอ้ควายก็โดนไอ้เหี้ย ยืนยืนที่ไหนเนี่ยไอ้จอน
ทำอะไรกูได้บ้าง
ยืนก็โดนไอ้เหี้ย
ตัวทำอะไรไม่ได้ก็สอบตายวีเพพ่อ ทำโคตรขี้แพ้เอาเงียบเงียบ
สิ่งที่มึงทำมึงเนี่ยทำ
เงียบเงียบ
ดูดิ เงี้ยท้องอ่ะไอ้เจ้าอ่อนกูนั่งพูดอยู่เลยเนี่ย
เลยเสียงขำเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงบอก
อ้าวกูขำอะไร
กบวายกบวายกบวาย
อ่อนนี่เหี้ยกูขำแบบว่ามันบอกร้องขำเลยเหี้ยกูขำมันแค่
จริงสงสัยโดน
ปัญญาอ่อน
ดิ้นไอ้เหี้ยสงสัยแบบ
ดิ้นหมาพ่อมันเดือดเดือดมันมาเรียกไอ้เหี้ยมึงบ้าไม่ได้
วายว่าขำกบว่า
เอาดูดิเอาเนี่ยขอขำละขอขำมันบ้าเนี่ยขอขำมันเนี่ย
ไอ้เหี้ย หลีแบบเหี้ย
ขอขำมึงไอ้ควายไอ้ที่โง่ขอขำมึงบ้าเนี่ย
ไอ้สัตว์จะนิ่งเลย มากจนโดนกูด่าที่เจ็บไอ้เหี้ยควาย
เจ็บพ่อมาเจ็บพ่อมึงมีดมาแทงหัวอย่ามึงเอามีดมาแทงหัวไอ้เหี้ย
ขำกบต่อดิไอ้สัตว์อ้าวขำกบต่อ
มึงบ้าเรื่องขำตลอดเวลามึงบ้าปะเนี่ย
เหี้ย ลูกกะหรี่
ขำกบ
ลูกกะหรี่ขำกบว่าลูกกะหรี่ขำกบว่า
กบมันขำไงวะ กบมันขำยังไง
โคตรแม่โคตรกระจอกจน
กบมันขำยังไงครับกบมันขำยังไงมันขำให้กูดูหน่อยกบมันขำยังไง
ไอ้สัตว์ เสียงกบ กบ
กบ
ไอ้
กบไอ้เหี้ยมันขำยังไงมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสียง
กบมันขำยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้
กูบอก หมามึงลิ้นกับกอก
ควาย ขี้มันเป็นกบ
มึงลิ้นกับกอกเนี่ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ย
มึงลิ้นกับกอกแล้วเนี่ยไม่มึงลิ้นกับกอกแล้วเนี่ย
กบ ไอ้ควายลูกกะหรี่ไม่กล้าขำไอ้เหี้ย
มึงลิ้นกับกอกแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันบอกมากบไอ้เหี้ยมันบอกหมาใช่ไหมจ่าเฮ้ย
ไอ้เหี้ยก บไอ้เหี้ยลูกกะหรี่เสียงขำก็เสียงกบ
กูขอประกาศเหอะ จะกบจะหมาหรืออะไรเอาดีๆจะกบจะหมาหรือเอาดีๆสมัยตัวโมเลยเรื่องของมึงเคยวิ่งกับหน้ามึงเย็ดแม่ปัญญาอ่อนเนี่ย
เสียงขำ ไอ้เหี้ย ลูกกะหรี่ ควายขี้แพ้ ลูกกระจอกไอ้เหี้ยนี่ก็บ่นไอ้เหี้ย
ขี้แพ้ไม่กูตบทำให้ขี้แพ้มึงอ่ะจะครบแสนรอบแล้วน่ะมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
เหี้ยฟังก็ไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์เหี้ยโคตรกากไอ้เหี้ยฟังก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ไม่โคตรด่าเว้ยโอเคโอเคกูขอโทษเลยกูมาก่อนกูขอโทษเลยเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษเลยมากูบอกไอ้เหี้ยกูขอโทษเลยเพื่อน
เหี้ยมัน เหี้ย
กูขอโทษเพื่อนกูขอโทษ
ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้เหี้ย
เพื่อนกูขอโทษมากูบอกเพื่อน
ไอ้เหี้ยหลังว่าพวกมึงไงสัตว์
กูขอโทษนะ
ไอ้เหี้ย อะไร
กูขอโทษด้วยกูขอโทษด้วย
กบไอ้เหี้ย
ความกบเยอะความกบเยอะมึงจะให้เป็นหมาหรือเป็นกบเนี่ยมึงเลือกมาก่อน
ทำได้แค่ขำกบ ตีนกูไอ้สัตว์โคตรแม่
ขำกบอะไร
ขำกบไว้ลูกกะหรี่ขำกบ
กูเลือกให้มึงไม่ถูกแล้วนะกู
ยอมรับไม่ได้
เลือกไม่ถูกแล้วนะกูเลือกไม่ถูกแล้วนะกูจะเป็นอะไรมึงดีเนี่ยจะหมาจะกบหรืออะไรเนี่ย
ไอ้ กูไอ้เหี้ยโคตรพ่อแม่มึงก็ต้องสี่ห้าตัวทำอะไรกูไม่ได้ว่ายังไงควาย
ฮะไอ้เหี้ย ทำอะไรโอ้ยทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่หนี
ทำอะไรไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้อะมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่หนี
ปิดอะไรมึงกูไม่ขอเพื่อนเนี่ยไม่ขอยังเพื่อนอยู่สัตว์ปัญญาอ่อนเนี่ยนั่งเป็นอะไรยืนก็เป็นกูบอกหลายครั้งแล้ว
กู ควายจนจนไอ้เหี้ย โคตรแม่หนีหมด ก็อย่างเงี้ยแหละเหี้ยโคตรลาวเหี้ย
กู ยืนก็เป็นกูบอกหลายครั้งแล้ว
ปิดไมค์หนีหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
ไอ้กูบอกหลายครั้งแล้วยืนก็เป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแอดมินโง่ๆไอ้สัตว์
กบโคตรพ่อโคตรแม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งบ้ายศชิบหายปิดไมค์หนีไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรควายสัตว์แอดมินจะปิดไม่หนีพ่อไอ้ควาย
อีกตัวนึงแม่งก็บู๊ไม้ควายบู๊ไม้ก็บู๊ไม้กระจอกไอ้สัตว์
เผื่อเขาเรียกเผื่อเรียกร้องเรียกร้องเรียกร้องเรียกเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหนังหน้าจริงไม่กล้าใส่เหี้ยปากหีไม่ก่อนไอ้สัตว์มึงดูสารรูปมึงดิ
เรียกร้องเรียกกระดูกเดี๋ยวปัญญาอ่อน กูเรียกร้องถามเพื่ออะไรมึงควาย ปัญญาอ่อนนี่
ควายปากเลยปัญญาอ่อนสารลูกควายปัญญาอ่อนลูกกะหรี่ควาย
ขำไว้สัตว์มาให้ราชาวูดแลนด์ดับดิ้นเล่นๆไอ้เหี้ย กูเห็นมึงดิ้นอยู่ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่แล้วจะมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยแก่โต๊ะสีมาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลไอ้ภาพเหลืองฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ไอ้เหี้ยแก่โต๊ะสีมาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลไอ้เหลือง ฮัลโหลฮัลโหลไอ้เหลืองกูเห็นมึงดิ้นอยู่เลยอ่ะน้ำเสียงมึงสั่นจังเลยอ่ะฮัลโหลเจอราชาวูดแลนด์เข้าไปเหี้ยแม่งด่า
ฮะ ฮะ ใครโทรมาใครโทรมา ใครโทรมาใครโทรมาเหี้ยใครโทรมาโหลโหลอะไรมึงโหลอะไรมึงใครโทรมา
มึงนี่เหี้ยกูเห็นมึงเสียงสั่นอยู่นานแล้วฮัลโหล
กูไม่รับไอ้เหี้ยใครโทรมาเหี้ย ใคร
นี่กูฟังอยู่เป็น10 กว่านาทีแล้วเนี่ยน้ำเสียงมึงสั่นจังเลยเนี่ยไอ้ควาย
กูไม่รับไอ้เหี้ยกูไม่รับไอ้สัตว์มึงจะโทรหาพ่อเหรอไอ้เหี้ยโหล